ตอนนี้ผมก็มาอยู่หน้าร้าน TMbike นะครับ ก็พอดีว่าจะเอาจักรยานมา service เล็กน้อย คือ service วันนี้เนี่ยจะเป็นการซ่อมสีตีนผีนะฮะ ก็คือว่าผมใช้ ตีนผีของ Ultegra นะแล้วมันก็เคยผ่านการล้มมาก่อนอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ล้มแรงแต่ว่ามันเหมือนกับเป็นการล้มแปะหรือว่าแบบบางทีเราไปวางพิงผนังอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไปครูดไปอะไรมันก็ทำให้สีถลอกนะครับ ซึ่งทาง TMbike เนี่ยเขาจะมีบริการเกี่ยวกับการซ่อมสี ใช้เวลาซ่อมคือถ้าแผลมันไม่ได้เยอะมากเป็นถลอกเป็นทางยาวหรือว่าอะไรเงี้ยก็ไม่นานจะทิ้งจักรยานหรือชิ้นส่วนไว้สัก1วันอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าซ่อมเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผม
นี่นะครับ ก็จะเห็นร่องรอย การครูด ซึ่งก่อนที่จะทำสีจะต้องขัดให้รอยเหล่านี้ มันเรียบเนียน พอเรียบเนียนแล้ว ค่อยพ่นสีทับนะครับ เดี๋ยวไปขัดกัน ขัดไปเรื่อยๆครับ ดูแล้วก็เรียบร้อยดีไม่มีรอย เวลาเราพ่นมันก็จะดูเนียนไปกับชิ้นงานเดิมนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือสภาพตีนผีที่เรา พ่นสี ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่า ทุกอย่างดูกลืนกัน
กลับมาที่ TMbike นะครับ ก็มารับจักรยานนะฮะที่ผมเอามาซ่อมสีตีนผีนะครับ แต่ว่าตั้มเขาเห็นว่า shifter ผมมามันก็เป็นรอยถลอกด้วยตั้มก็เลยทำการ ซ่อมสีที่ shifter ให้นะฮะแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะคุยกับตั้มหน่อยเกี่ยวกับการซ่อมสี หรือว่ามีการ custom สีบางชิ้นส่วนของจักรยานด้วย ก็เดี๋ยวคุยกับตั้มกันว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ ที่ TMbike ครับผม อันนี้กำลัง ขัดเพื่ออะไรครับตั้ม
ขัดแฮนด์ครับ ขัดเตรียมผิวเพื่อที่จะ สร้างแรงยึดเกาะระหว่างพื้นผิวเดิมกับสีใหม่ที่จะพ่นทับเข้าไป
อืมก็คือว่าเฟรม SL8 เมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ก็คือเจ้าของเนี่ยอยากจะให้แฮนด์ทำเหมือนทำสีแฮนด์ใช่ไหม
ใช่ครับทำสีแฮนด์ครับให้มันเป็นสีเดียวกับตัวเฟรมซึ่งเราก็จะเตรียมผิวแฮนด์แล้วก็จะพ่นสี
อืม
คริสตัลเข้าไปเพื่อที่จะให้มันใกล้เคียงกับสีเฟรมครับ
อันนี้ก็เป็น อีกบริการหนึ่งของ
ครับ
TMbike เป็นการ custom สีใช่ไหม
ใช่ครับ custom อุปกรณ์เพื่อที่จะให้มันดู match กับเฟรม
กระบวนการแบบนี้นี่ใช้เวลาประมาณ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่ง
ครับประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เตรียมผิววันหนึ่งพ่นสีรอแห้ง
อ่า
พ่นแลกเกอร์เคลือบอบรอแห้งแล้วก็ประกอบอะไรประมาณนี้ครับประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
อ่าครับ ครับผมขั้นตอนการทำแบบเนี้ยตั้มต้องดู เหมือนกับว่าพิจารณายังไงไหมครับว่าเอ๊ะสีแบบนี้การทำสีแบบนี้มันแบบไหนมันได้หรือว่า มันไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
ก็การ custom คือการพ่นสีตามใจลูกค้าหรือว่าผู้พ่นซึ่งมันก็ไม่ได้มีกฎตายตัวว่าอันไหนทำได้ไม่ได้นะครับ
อืม
ก็สามารถเลือกสีได้ตามต้องการแต่ว่าต้องตกลงกันว่าความเงาความด้านการไล่เฉดสีหรือว่าลายตัดที่ลูกค้าต้องการน่ะเราสามารถทำได้ไหมเพราะบางลาย หรือว่าบางเทคนิค เราก็ไม่สามารถทำได้เหมือนกันครับ
อืม
จะต้องมาคุยกันก่อน
แล้วถ้าทำสีแบบเป็นกึ่ง custom แบบเนี้ยแล้วซ่อมสีเนี่ยอันไหน
ครับ
ง่ายหรือยากกว่ากันครับ
งานซ่อมคืองานแก้ครับอย่างงานซ่อมเนี่ยเราจะต้อง
ครับ
ไล่เฉดสีให้พ่นแล้วมันใกล้เคียงเดิมที่สุดซึ่งมันจะต้องผสมสีให้เหมือนใกล้เคียงเดิมครับการซ่อมคือการเทียบเดิมซึ่งมันจะไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วครับ
อืม อืม
ครับแต่งาน custom เนี่ยเราเริ่มต้นจากศูนย์ซึ่งสีเนี่ย มันอยู่ที่เราต้องการว่าเราต้องการสีไหนซึ่งงาน custom เนี่ยมันจะง่ายกว่าครับ
อืมครับแล้วอย่างค่าใช้จ่ายค่าทำสีบริการอะไรนี้คิด
ครับ อย่างซ่อมสีนะครับอย่างพวกตีนผีพวก
ยังไงเอ่ย
shifter เนี่ยครับก็สตาร์ท500 บาทรอยเล็กรอยน้อยแต่ถ้าถลอกเราก็จะต้องขัดผิวเพื่อที่จะให้มันเรียบแล้วก็ เตรียมผิวให้มันนูนเท่าเดิมแล้วก็ ทำสีลงไปให้มันใกล้เคียงเดิมครับแล้วก็ทำความด้านความเงาให้มันเหมือนใกล้เคียงเดิมที่สุดครับ
อืม ครับ
ครับ
แล้วถ้า custom
custom ก็อยู่ที่ สีที่ลูกค้าต้องการ
อ่า
อย่างแฮนด์ต่อชิ้นนี่ราคาก็สตาร์ทประมาณ1,000 2,000แล้วแต่สีแล้วแต่ความเงาความด้านของลูกค้าของเฟรมอะไรเงี้ยครับก็ตามจุดประสงค์ของลูกค้าครับว่าอยู่ที่ตรงไหนก็มาคุยกันได้ครับ
อืม แล้วอย่างถ้าอยากจะ custom เงี้ยสีเนี่ย
ครับ
ตั้มจะเป็นคนหาเองหรือว่าลูกค้าจะ
ลูกค้าเลือกโทนมาแล้วเราก็จะไปเตรียมสีให้ตรงตามต้องการลูกค้าแล้วก็จะให้ลูกค้าเช็คอีกรอบหนึ่งว่าสีที่ต้องการเนี่ยตรงกันไหมแล้วก็ถึงจะเริ่มทำงานครับ
อืม อ่ะอีกคำถามหนึ่งก็คืออยากรู้ว่า Custom เนี่ยรับ custom แบบทั้งเฟรมเลยไหมครับหรือว่าเป็นแค่แบบบางชิ้นส่วนอะไรแบบนี้
ครับก็ ถ้าอย่างเฟรมเนี่ยเราจะรับเฉพาะซ่อมสี
อืม
แต่ถ้าทำสีเฟรม เราไม่สามารถทำได้เพราะว่าเราไม่มีห้องปิด
อืม
ซึ่งเราพ่นในที่แจ้งมันจะมีปัจจัยเรื่องฝุ่นเข้ามา
ครับ อืม
ซึ่งถ้าเฟรมมีฝุ่นเนี่ยสีมันก็จะไม่ราบเรียบมันก็จะทำงานลำบากครับแต่อย่างอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยมันสามารถทำได้โดยที่ไม่มีฝุ่นเพราะว่ามันสามารถพ่นในที่อับได้โดยที่ไม่ต้องใช้ห้องปิดนะครับ
ครับ อืม
ครับ อย่างงานซ่อมสีเล็กๆน้อยๆก็จะเป็นชิ้นเล็กก็จะสามารถซ่อมได้อย่างเฟรมก็ซ่อมเฉพาะจุดได้เพราะว่าแลกเกอร์มันไม่ได้สาดทั่วเฟรมครับมันสาดเฉพาะจุด
อืม
ครับเรื่องฝุ่นก็จะมีน้อยครับ
ก็ถ้า สนใจที่จะเหมือนทำสีเป็นแค่บางชิ้นส่วน
ครับ
หรือว่า
ซ่อมเฟรมรอยถลอกอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า เพราะว่าจริงๆอย่าง TMbike เนี่ยงานเน้นที่การ service การซ่อม
ครับ
ไม่ได้ทำ custom แบบเป็นกิจจลักษณะขนาดนั้น
ครับแต่ตอนนี้เทรนด์จักรยานก็เปลี่ยนไปครับเพราะว่าอุปกรณ์บางชิ้นก็สามารถทำสีได้ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับจักรยานมากขึ้น
อืม
อย่าง shifter เราสามารถทำสีเป็นสีที่เราต้องการได้แบบก้าม shifter ทำเป็นสีเทาสีเหลืองสีเขียวตามแต่ลูกค้าจะต้องการครับมันจักรยานมันก็จะดูมีสีสันมากขึ้น
ครับ
ครับ